โรงเรียน Lamaewittaya ยินดีต้อนรับเข้าสู่แหล่งเรียนรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก กลุ่มแปรรูปกล้วยหอมทอง ตำบลทุ่งคาวัด อำเภอละแม จังหวัดชุมพร หน่วยการเรียนรู้กล้วยหอมทอง บูรณาการแหล่งเรียนรู้ ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ หนึ่ง กิจกรรม ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และกิจกรรมแนะแนว ประวัติความเป็นมา คุณพุทธศรี แซ่เลี้ยว ประธานกลุ่มแปรรูปกล้วยหอมทอง ตำบลทุ่งคาวัด อำเภอละแม จังหวัดชุมพร เล่าให้ฟังว่า เดิมคุณพุทธศรีเป็นสมาชิกกลุ่มเกษตรกรทำสวนทุ่งคาวัด ส่งออกกล้วยหอมทองไปยังประเทศญี่ปุ่น พบปัญหาเมื่อสมาชิกในกลุ่มนำกล้วยมาขาย กล้วยที่ได้มาตรฐานจะนำส่งออกไปประเทศญี่ปุ่น แต่มีกล้วยจำนวนหนึ่งที่ถูกคัดออก เช่น กล้วยหวีท้าย กล้วยที่มีลูกเล็ก ขนาดน้ำหนักไม่ถึงเกณฑ์ กล้วยที่มีผิวไม่สวยงาม ไม่สามารถส่งไปขายได้ จึงได้รวมตัวกับสมาชิกกลุ่มเกษตรกร แล้วทดลองทำกล้วยฉาบ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ส่งเสริมการปลูกกล้วยหอมทองในชุมชน จุดเด่นของกล้วยหอมทองฉาบทุ่งคาวัดนั้น เป็นกล้วยฉาบที่ทำสดใหม่ทุกวัน กล้วยที่นำมาทำกล้วยฉาบเป็นกล้วยปลอดสารพิษ มีรสชาติหวานและเค็ม ฐานการเรียนรู้ คุณพุทธศรีแบ่งฐานการเรียนรู้ออกเป็นสี่ฐานด้วยกัน ได้แก่ ฐานที่หนึ่ง คัดเลือกกล้วย ฐานที่สอง เตรียมกล้วย ฐานที่สาม ทอดกล้วย และฐานที่สี่ บรรจุภัณฑ์ เข้าสู่การเรียนรู้ฐานที่หนึ่ง คัดเลือกกล้วย คุณพุทธศรีแนะนำว่า กล้วยที่นำมาใช้ในการทำกล้วยฉาบนั้น จะต้องมีความแก่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้ได้กล้วยที่ทอดออกมาแล้วมีสีสันสวยงาม น่ารับประทาน เมื่อเราได้กล้วย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็จะทำการตัดหัว ตัดท้าย และกรีดเปลือกกล้วย เพื่อที่จะนำกล้วยไปปอกต่อไป อุปกรณ์ที่ใช้ในการปอกกล้วย จะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ชาวบ้านคิดค้นขึ้นมาเอง ทำจากไม้ไผ่ เหลาปลายให้แหลมมน ใช้สำหรับการแซะเปลือกกล้วย ซึ่งจะทำให้สามารถปอกกล้วยได้รวดเร็วและเนื้อกล้วยไม่ช้ำ ฐานที่สอง เตรียมกล้วย ฐานนี้จะทำการสไลด์กล้วยออกเป็นแผ่นบางๆ ข้อควรระวังในการทำ ควรระมัดระวังเป็นอย่างสูง เพราะเครื่องมือสไลด์จะมีความคม หลังจากสไลด์กล้วยเป็นแผ่นบางๆเรียบร้อยแล้ว จะนำกล้วยที่ได้มาม้วนเป็นวงกลม ซึ่งการม้วนกล้วยเป็นวงกลมนั้น จะเป็นเอกลักษณ์ของการทำกล้วยฉาบตำบลทุ่งคาวัด ฐานที่สาม เข้าสู่การทอดกล้วย เราจะนำกล้วยที่ได้มาทอดในน้ำมันร้อนจัดประมาณ สิบห้า นาที หรือจนกว่ากล้วยจะเหลืองกรอบ เมื่อทอดกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำกล้วยไปคลุกเคล้ากับน้ำเชื่อมที่ได้เตรียมไว้ แล้วพักให้สะเด็ดน้ำเชื่อม นำลงไปทอดในกระทะอีกครั้งหนึ่ง เวลาประมาณ แปดถึงสิบ นาที หรือจนกว่าจะมีสีเหลืองทองที่สวยงาม ขั้นตอนสุดท้าย ฐานที่สี่ บรรจุภัณฑ์ จะทำการชั่งน้ำหนักและซีลปากถุงให้แน่นเพื่อป้องกันลมเข้า ในนามของโรงเรียน Lamaewittaya ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ขอขอบคุณคุณพุทธศรี แซ่เลี้ยว ที่กรุณามาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับนักเรียนในครั้งนี้เป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ